มาเรื่องเลยครับ รู้ไหมครับว่าคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยซึ่งเป็นหนึ่งในกูรูการลงทุน VI ที่เรียกว่าฉลาดติดอันดับ top ของโลกนะครับกับยังไม่ได้ซื้อหุ้นเลยนะ มีเงินสดในมือเนี่ยมากถึง 330,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับหรือว่าคุณปู่เนี่ยมองเห็นวิกฤตเห็นพายุอะไรที่รออยู่หรือเปล่า เราควรต้องกังวลตรงนี้ไหมฟองสบู่เกิดขึ้นแล้วหรือไม่เดี๋ยวคิดเล่าฟังครับ
I met you in the summer when you left it was cold. Said we loved one another. Guess that we were wrong.
การลงทุนแบบภาพใหญ่เนี่ยเป็นการลงทุนที่เข้าใจง่ายและก็มีรูปแบบตายตัวนะครับ เพื่อนๆสามารถคาดการณ์วิกฤตได้ล่วงหน้านะครับ รวมถึงรู้ว่าอะไรมีความเสี่ยงและอะไรกำลังเป็นขาขึ้น ดังนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางในการลงทุนอีก 6 เดือนข้างหน้าอีก 3 ปีข้างหน้าว่าอะไรกำลังจะมาเนี่ยสามารถกดติดตามได้ที่ห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ
สวัสดีทุกคนนะครับผมคิมครับคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาชวนคุยกันถึงเรื่องเศรษฐกิจและการลงทุนไปด้วยกันครับในคลิปชวนคุยนะครับเรื่องของ action ของคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับอภิมหากูรู VI ชื่อดังของโลกใบนี้ครับสิ่งที่คุณปู่ทำเนี่ยน่าสนใจมากๆนะครับหนึ่งคือเขาเก็บเงินสดปริมาณมหาศาลมากๆนะในขณะที่หลายคนก็บอกว่าเงินดอลลาร์เนี่ยเสื่อมค่าด้อยค่ากันแล้วนะครับดอลลาร์จะกลายเป็นเศษกระดาษเป็นขยะแต่ทำไมคุณปู่เนี่ยถึงกำเงินสดไว้แน่นมากมายขนาดนี้แต่คราวนี้เขาไม่ซื้ออะไรเลยเนี่ยนะครับก็มงบอกว่าเฮ้ยวันนี้ดอลลาร์อาจจะมีค่ามากกว่าหุ้นแล้วหรือเปล่าเดี๋ยวคิดให้ฟังหากพูดถึงคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับเขาเองเนี่ยก็เป็นคนที่นักลงทุนเน้นคุณค่านะครับแล้วก็สร้างผลกำไรด้วยการถือหุ้นมาโดยตลอดนะถือยาวถือนานราคาเติบโตเงินสดเพียบอะไรแบบนี้นะครับแน่นอนว่าเขาเนี่ยมีความเชื่อมั่นเรื่องของหุ้นอย่างยิ่งนะครับแล้วก็ไม่ได้อยากจะถือเงินสดอะไรนักหรอกถ้ามีโอกาสเขาคงจะซื้อหุ้นนะฮะเรื่องนี้การเสื่อมค่าของเงินก็เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับมีการพิมพ์เงินเข้ามาในระบบอย่างต่อเนื่องมากมายครับและถ้าหากดูเรื่องของตัวหนี้สินของอเมริกานะครับก็เรียกว่าเพิ่มสูงมากๆที่37 trillion ดอลลาร์ครับในขณะที่วงดนตรีอันนี้กำลังคงเล่นไปอยู่นะครับเหมือนก็ดนตรีครับดนตรีมันเล่นไปอยู่ผู้คนก็ไม่ได้ตระหนักถึงหนี้ตรงนี้เท่าไหร่แต่วันนึงครับพอดนตรีหยุดเมื่อไหร่นะครับขาดสภาพคล่องเมื่อไหร่เนี่ยทุกอย่างจะพังลงทันทีครับจากข้อมูลล่าสุดนะครับรายงานว่าวันนี้เนี่ยหนี้ของอเมริกานะครับของรัฐบาลนะครับมีสูงถึง 123% ต่อ GDP ไปเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วก็เรียกว่าถ้าตามหลักการก่อนนะครับเกิน 60 เนี่ยถือว่าใช้หนี้ยากแล้วนะครับเกิน100นี่คือยิ่งแล้วใหญ่วันนี้ 120 ฮะที่ง่ายๆคือว่าถ้าเรามีรายได้อยู่100 บาทนะครับเราจะมีหนี้ถึง 123 บาทครับต้องบอกว่าตัวเลขนี้เป็นสัดส่วนที่สูงมากๆนะครับอย่างน่าตกใจเลยทีเดียวครับแต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าที่มีหนี้สูงนะครับนั่นคือวิกฤตของต้นทุนดอกเบี้ยนั่นเองครับอย่างที่ทราบกันว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับดอกเบี้ยของอเมริกาค่อนข้างสูงนะครับสูงถึง 4% 5% เลยดังนั้นนะครับในปีที่ผ่านมาเนี่ยครับต้องจ่ายดอกเบี้ยให้กับเจ้าหนี้ทั่วโลกสูงถึง 892,000 ล้านดอลลาร์นะครับก็เรียกว่าอีกนิดเดียวเนี่ยก็จะเป็น1 trillion หรือ1ล้านล้านดอลลาร์แล้วนะครับซึ่งตัวนี้กินส่วนแบ่งรายได้ของรัฐบาลไปทั้งหมดถึง 14% เลยครับหมายความว่ารายได้มา100เนี่ยนะครับจ่ายดอกอย่างเดียวนะดอกนะไม่ใช่ต้น 14% ครับและมีการคาดการณ์ว่าตัวเลขตรงนี้จะพุ่งไปแตะถึง1 trillion ดอลลาร์ภายในปี 2025 หรือว่าปีนี้นั่นเองครับปีนี้เนี่ยน่าแตะถึง1 trillion ครับคำถามคือว่าเมื่อต้นทุนดอกเบี้ยเนี่ยมันสูงขนาดนี้เนี่ยรัฐบาลเนี่ยก็ไม่มีทางเลือกอื่นนะครับนอกจากจะกู้เพิ่มมาเพื่อจ่ายหนี้เก่านะฮะเหมือนกับเราเป็นหนี้บัตรเครดิตนะครับพอเราดอกสูงเยอะแล้วเริ่มจ่ายไม่ไหวทำไงดีครับก็ต้องไปกู้ก้อนใหม่มาโปะก้อนเก่าหรือแม้กระทั่งพึ่งพาให้ธนาคารกลางอเมริกานะครับอัดฉีดสภาพคล่องเข้าสู่ตลาดพันธบัตรครับเพื่อประคองเสถียรภาพนะนี่เขาก็มองว่าอันนี้ค่อนข้างอันตรายนะครับเพราะว่ายิ่งหนี้เยอะเท่าไหร่ยิ่งต้องพิมพ์เงินเพื่อจ่ายดอกเบี้ยมากขึ้นเท่านั้นและการทำนี้จะเรียกว่าเป็นการลดทอนมูลค่าของเงินดอลลาร์อย่างเป็นระบบนะครับการอัดฉีดเงินเข้ามานะครับจะทำให้หนี้ของอเมริกาเนี่ยดูเล็กลงในท้ายที่สุดนั่นเองและนี่คือสิ่งที่คุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์บอกว่าเป็นการมุ่งหน้าสู่หายนะนะครับตอนนี้นะครับสถานการณ์เรากำลังเผชิญหน้ากับสิ่งที่เรียกว่ามา2ด้านเป็นความผันผวนครั้งใหญ่ที่สัมพันธ์กันนะครับหนึ่งก็คือการเงินของอเมริกาเนี่ยนะครับค่อนข้างจะอ่อนแอลงนะ2ครับความไม่ไว้ใจในด้านของภูมิรัฐศาสตร์ครับคำถามก็คือว่าถ้าวันนี้เนี่ยนะครับดอลลาร์จะพังทำไมคุณปู่บัฟเฟตต์ถึงได้กอดเงินสดแน่นๆถึง 300,000 ล้านดอลลาร์เอาไว้ล่ะต้องบอกกันว่าเงินสดก้อนนี้นะครับไม่ใช่แหล่งพักพิงระยะยาวนะครับคือมันกันเงินเฟ้ออะไรก็ไม่ได้อยู่แล้วนะครับแต่เป็นอาวุธสภาพคล่องครับที่เขาเนี่ยเตรียมเอาไว้รอนะเพื่อการตื่นตระหนกครั้งใหญ่ต่างหากครับ คือคุณปู่บัฟเฟตต์เนี่ยกำลังมองว่าก่อนที่เราจะไปถึงจุดเงินเฟ้อรุนแรงจนควบคุมไม่ได้นะครับระบบการเงินอาจต้องเจอเรื่องของตัววิกฤตสินเชื่อหรือว่า credit crisis ครับหรือพวกตลาดที่มันแตกหักใหญ่ๆก่อน crash รุนแรงก่อนอะไรแบบนี้นะครับ คือเมื่อเกิดการตื่นตระหนกครั้งใหญ่ตรงนั้นเนี่ยครับราคาทรัพย์สินเนี่ยอย่างเช่นพวกหุ้นหรือพันธบัตรบางประเภทเนี่ยอาจจะถูกเทขายอย่างบ้าคลั่งครับและมูลค่าของเงินสดก็จะสูงขึ้นทันทีนะครับก็คือในแง่ของอำนาจการซื้อนะฮะ จริงอยู่แหละหมายว่าเทรนด์ระยะยาวเนี่ยเงินสดอาจจะด้อยค่าไปเรื่อยๆครับแต่ว่าถ้าเกิดการ crash เนี่ยนะครับเงินสดที่ต้องการนะเงินจะมีอำนาจการซื้อที่มากขึ้นเพราะว่าอย่างอื่นเนี่ยมันร่วงแรงไปแล้วนะครับดังนั้นในมุมของคุณปู่ก็คือว่าเขาต้องถือปืนใหญ่นะครับที่บรรจุเงินสดกันอย่างหนาแน่นนะเพื่อรอโอกาสทองนะครับในการช้อนซื้อธุรกิจที่ดีในคุณภาพที่ถูกต้องและราคาน่ารักอะไรแบบนี้ฮะนั้นมันเกิดขึ้นได้เวลาที่ตลาดเนี่ยมัน crash แรงๆครับและพอย้อนกลับไปในปี 2024 นะครับคุณปู่เนี่ยได้ขายหุ้นไปกว่า 143,000 ล้านดอลลาร์นะครับส่วนหนึ่งก็เป็นหุ้น Apple นะที่หลายคนก็ทักท้วงกันอยู่นะว่าขายทำไมคุณปู่อะไรเงี้ยแปลว่าอะไรที่มันขึ้นสูงเนี่ยเขาก็ทำแทนเทขายนะครับเพื่อจะลดสัดส่วนตรงนั้นเนาะก็เตรียมตัวสำหรับวิกฤตนั่นแหละครับแต่ในขณะเดียวกันเพื่อนๆรู้อะไรไหมครับว่าเขาเนี่ยกำลังเข้าซื้อเพิ่มอย่างต่อเนื่องนะครับคือบริษัทที่ผลิตสินค้าที่จำเป็นครับอย่างเช่นพลังงานฮะอย่างเช่นการเพิ่มสัดส่วนนะครับในหุ้นของ Occidental Petroleum นะครับ ซึ่งเป็นบริษัทน้ำมันและก๊าซธรรมชาติครับหรืออีกตัวนี้ชื่อว่า Constellation Brand นะครับซึ่งเป็นผู้ผลิตเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ยอดนิยมนะฮะแล้วก็ตัว Domino Pizza ครับก็พิซซ่าเนอะซึ่งการที่เขาซื้อแบบนี้ครับเป็นการป้องกันความเสี่ยงที่ตรงไปตรงมานะครับก็คือเมื่อเงินเฟ้อมานะสินค้าที่จับต้องได้แต่ละคนต้องกินต้องใช้เนี่ยจะต้องมีมูลค่าที่เพิ่มขึ้นครับอีกด้านหนึ่งที่คุณปู่เนี่ยนะครับเคยพูดถึงก็คือตัวทองคำครับต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยบัฟเฟตต์บอกว่าทองคำเป็นทรัพย์สินที่ไร้ผลนะครับ หรือว่า unproductive assets เพราะมันไม่สามารถสร้างรายได้หรือกำไรอะไรให้ได้เลยนะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในปี 2025 เนี่ยมันกลับหักมุมคนละด้านเลยนะ คือในปีที่ผ่านมาเนี่ยทองคำเติบโตโดดเด่นมากๆนะครับอยู่ที่ 62%นะครับแซงหน้าดัชนี S&P 500 แซงหน้า NASDAQ 100 นะครับ หรือแม้กระทั่งแซงหน้าหุ้นโคตรหุ้นอย่างเช่น Nvidia ด้วยซ้ำนะ แต่การพุ่งของราคาทองคำเนี่ยนะครับไม่ใช่เกิดจากเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งนะครับ แต่มันมาจากว่าเกิดความไม่มั่นคงด้านการเมืองครับ การใช้จ่ายของรัฐบาลที่เกินตัวเกินไปนะครับ บ้าคลั่งมากๆของอเมริกาแบบนี้ ทองคำจริงๆสะท้อนความกลัวที่ซ่อนอยู่ในระบบการเงินโลกครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือการเคลื่อนไหวของธนาคารกลางทั่วโลกนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มใน emerging market กลุ่ม BRICS อะไรพวกนี้ครับ ก็ซื้อทองคำเข้าเป็นทุนสำรองเข้าเป็นคลังสำรองเนี่ยนะครับสูงประวัติการณ์เลยก็ว่าได้นะครับ ในช่วง 9 เดือนแรกในปี 2024 เนี่ยซื้อไปได้กว่า 694 ตัน ซึ่งเหตุผลของพวกเขานะครับไม่ได้ซื้อทองคำในสำหรับการเก็งกำไรอย่างแน่นอนนะ แล้วก็ไม่ได้เป็นเพื่อว่ากระจายความเสี่ยงด้านเศรษฐกิจด้วยนะครับ แต่มุ่งเน้นไปยังการกระจายความเสี่ยงการป้องกัน hedging ด้านภูมิรัฐศาสตร์ครับ ก็แปลว่าซื้อทองคำนี้ได้เด้งนะครับหนึ่งคือการป้องกันความเสี่ยงด้านการเงินนะครับ ก็คือ hedge port เอาไว้ 2 คือความเสี่ยงด้านภูมิรัฐศาสตร์ด้วยอีกด้วยครับ เพราะเรารู้ว่าเกิดการยึดธนาคารรัสเซียถูกไหมฮะ ทุกคนก็ต้องมองหาช่องทางทางเลือกทองคำมันตอบโจทย์ตรงนี้ครับนี่คือมุมมองการลงทุนทั้งหมดนะครับ ทองคำทรัพย์สินเสี่ยง แล้วก็การถือเงินสดครับ มาสรุปแง่คิดกันดีกว่าว่าคุณได้รับความรู้อะไรบ้าง ข้อคิดแรกนะครับ นั่นก็คืออเมริกาเนี่ยทำการสร้างเงินตลอดเวลา แล้วก็มีหนี้ที่เติบโตขึ้นต่อเนื่อง เรียกว่าหนี้ของพวกเขาเนี่ยนะครับเกินกว่าความสามารถจะใช้หนี้ได้หมดในชาตินี้แล้วนะครับและสิ่งที่เขาทำก็คือการลดทอนมูลค่าของมันในการพิมพ์เงินเข้าสู่ระบบมากยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆครับ ถึงแม้คุณปู่เนี่ยจะมีเงินสดค่อนข้างเยอะนะครับ แต่นี่คือปืนใหญ่ด้านสภาพคล่องนะเขามองว่าอาจจะเกิด crash เกิดการปรับฐานครั้งใหญ่ และเงินสดเนี่ยนะครับต่อให้ระยะยาวมันอาจจะเสื่อมค่าลงไปเรื่อยๆ แต่บางจังหวะเนี่ยอาจจะมีค่ามากก็ได้ครับ ซึ่งก็ทำการเทขายหุ้นด้วยนะครับ แล้วเก็บเงินกว่าอีก 140,000 ล้าน ถึงแม้คุณปู่เนี่ยจะไม่ชอบทองคำสักเท่าไหร่นะครับ แล้วเคยพูดถึงว่ามันเป็นทรัพย์สินที่ไม่ได้ก่อประโยชน์นะครับ หรือว่า unproductive asset แต่ต้องบอกเลยว่าสถิติที่ผ่านมาของทองคำนะครับก็รอบปีที่ผ่านมาเติบโตถึง 60%แซงหน้าทั้ง NASDAQ 100 S&P 500 หรือแม้กระทั่งหุ้นอย่าง Nvidia เพราะทองคำเนี่ยครับมันเป็นการ hedging นะครับเรื่องของความเสี่ยงด้านภูมิรัฐศาสตร์ด้วย แล้วก็เรื่องของการเงินเศรษฐกิจด้วยครับนั้นสุดท้ายนะครับก็ในมุมของคุณปู่นะให้เราเตรียมสภาพคล่องเงินสดให้พร้อมด้วยนะครับในการที่จะเข้าช้อนเวลาเกิดวิกฤตครั้งใหญ่การสภาพคล่องครั้งใหญ่และทองคำเป็นทรัพย์สินที่ต้องมีครับในระยะยาวในทองคำยังคงเป็นบวกนะครับเนื่องจากเงินดอลลาร์นั้นถูกลดทอนมูลค่าไปเรื่อยๆครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบนะถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้กดไลค์กดติดตามช่องนี้เอาไว้ให้ด้วยนะครับถ้ามีอะไรผิดพลาดต้องขออภัยด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่แบบติชมเข้ามาด้วยนะและถ้าใครสนใจนะครับจะเรียนลงทุนอสังหากับผมนะเรียนสดๆกับตัวเป็นๆเลยนะครับรุ่นล่าสุดรุ่น 30 แล้วนะครับวันที่ 22-23 พฤศจิกายนนะครับ November เนาะสัมมนามีชื่อว่ามั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินสำหรับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงนะครับจะเป็นการลงทุนที่เน้นความ conservative แบบคนไม่ชอบความเสี่ยงเน้นค่าเช่ามาจ่ายตัวเองได้นะครับรวมถึงใช้เครดิตใช้สภาพคล่องทางการเงินมาลงทุนโดยที่ไม่ใช่เงินตัวเองด้วยครับสนใจนะครับ add มาที่ LINE @kimpropertylive นะครับก็แคปไว้ตอนนี้มาขอโปรขอส่วนลดกันได้ด้วยนะครับสุดท้ายนี้ครับถือแน่นกว่าก็รวยก่อนเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้างคอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่าข้อได้เหมาะคน 4 ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิตสร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อ2นะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ3นะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะ add LINE มาได้ที่ @kimpropertylife นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ
I met you in the summer when you left it was cold. Said we loved one another. Guess that we were wrong.